พระเจ้าในสันติสุขนิรันดร ให้เราภาวนา
ฟัง
เพื่อบรรดาคริสตชนเมื่อได้สิ้น แล้วจะได้เข้าอยู่ในพระราชสวรรค์ ไว้ให้เรา เพื่อเรา เพื่อเราทุกคน อยู่ณที่นี้ ขออย่าให้ ที่ไม่มี ที่พระคริสตเจ้า เสด็จมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย ให้เราภาวนา
และทรงบรรณา ขอทรงพระกรุณาต่อ พระเจ้า พระมหาผู้พระคุณทุกท่านที่จากโลกนี้ไปแล้ว วิงวอนของพระนาม
แด่พระผู้แทนของชาวประชา กายและใจถวายแด่พระ บิดา พระบูชาล้ำค่าของพระเยซู แผ่นปังจากข้าวสาลี ผลงานอย่างดี แทนงานมากมีที่เรากระทำ เรา องุ่นแทนความสุขล้ำจากพระสงฆ์ นำร่วมในบูชาพระ เชิญยืน
พี่น้องจงภาวนาขอพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลาย
ขอพระเจ้าทรงถวายบูชานี้ เพื่อเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อ ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าสรรพานุภาพและพระตา ขอ พระคริสตเจ้าในบูชานี้ชำระบรรดาสบุตรให้พ้นบาป น้ำล้างบาป ให้บริสุทธิ์แล้วขอทรงพระกรุณาชำระเขาให้บริสุทธิ์ตลอดไปเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระ คริสตเจ้าของข้าพเจ้า พระเจ้าสถิตกับท่าน
กับท่านด้วย
จงรวมใจและลึกถึง
เรากำลังระลึกพระองค์
คุณพระเจ้าพร้อม
เหมาะสม ยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าสิทธิสถิตนิรันดร ทรงสันผ่าน เป็นการเหมาะสม ทุกสิ่ง คนที่จะขอพระคุณพระองค์การทานแห่งผล เพราะบรรดาทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้า ท่านทรงกลับคืนพระชนชีพ ท่านทั้งหลาย จำเป็นต้อง จึงมีความหวังได้กลับคืนชีพเป็นสัน เมื่อตระหนักถึงพระสัญญาว่าจะได้ตาก็จะคลาย พระข้าสำหรับมีความเชื่อในองค์ สูญหาย กลับกลายเป็นชีวิต และเมื่อร่างนี้สลาย ก็จะพบที่พระดอนในสวรรค์ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติพร้อมกับเทศน์นักบุญเป็นนิจ ดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่ว
สูงสุด
สูงสุด ขอ พระเจ้า ทุกการ
แต่พระบิดา เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างจริงและทรงเป็นบ่อกเกิด ความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ ทรงพระจิตเจ้า ปังและเล่างูนี้สิทธิ์ พระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้ากับข้าพเจ้าหลาย ก่อนที่พระคริสต์มอบพระ สมัครพระทัย ปังขอบพระคุณออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตัด รับนี้ไปกินให้ทั่ว นี่เป็น ที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งประทานแก่บรรดา นี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตเรา โลหิตแห่งพันธสัญญา ยงโลหิตหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับมนุษย์ทั้งหลาย อานี้ พระธรรมล้ำลึกแห่งเชื่อ
พระเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จ ครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังนึกถึงการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนชีพคริสตเจ้าขอน้อม นำบันดาลชีวิตกับทุลหิต นี้แด่พระองค์ พระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลาย มารับ พระพักพระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอ พระจิตเจ้าผมทุกคนพระกายและพระโลหิต เอาแล้ว น้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลก มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับพระสันตะปาปาเลโอที่สิบสี่ พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์และคณะสงฆ์ เจ้าค่ะ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับ เพราะกับหวังจะได้กลับคืน ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้ บารมี ในที่สุดโปรดกรุณาให้ หลาย ส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีนบุญโยเซฟพระสดาว บรรดาครัสนักบุญทุกท่าน บุญยราศีมรณสักขีชาองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีองค์โดย พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้า เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระสิงโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ภาวนาตามที่พระเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนาม
เป็นที่สักการ
พระ
อาณาจักรจงมาถึง
พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์
โปรดประทานประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าอภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การจน โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้าย
เถิด
เจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นอันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสุขทุกวัน สมพระกรุณาและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุข รับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระรุ่งโรจน์พระองค์ตลอดกาล
ข้าแต่พระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสว่าพระสัตว์ เรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้ของเราแก่โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้า แต่โปรดทอดพระเนตร เชื่อในพระสักของพระองค์ และโปรดอาณาจักรสงบราบมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและของราช
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตท่านด้วย
พระคริสต์เจ้ากัน ลูกพระเจ้า
ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระ ลูกแกะพระเจ้าทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณา ลูก เจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือพระเจ้านี่ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรง ของพระองค์ย่อมเป็น
พระเจ้าข้าพระเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ดังเพลงหน้า สองศูนย์ศูนย์
พระเจ้า ต้องเศร้าด้วยความระทม อารมณ์ไว้ใจเป็นทุกข์ เพราะบาปที่ทำที่ทำให้ช้ำพระทัย วิญญาณทรงต้องรับทันโทษ วอนองค์ทรงโปรดยับยั้งไทย วิญญาณไม่ทรงการอภัย เพราะบาปที่ทำมากล้นจนหมดอาลัย แต่กระนั้นข้ามีความไว้ใจ ในองค์ทรงชัย ทรงพระนามว่าบิดา เข้ามา ครวญพระองค์ ทรงเมตตา เมตตา ในพระเมตตาข้าทรงโปรด อภัยบาปโทษที่ผิดแล้วมา อาญาที่มีมากเกินทนไหว ใช้กรรมโทษทัน สำนึก พระองค์
ใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการภาวนาขอรับพระคุณการุณครบ